อ๋อพร้อมค่ะพร้อมพร้อมพร้อม ใส่ลงไปกระเทียม กีบก้านใส่ลงไปเลย เป็นขีดเลยเนี่ย
โอ้ไปซื้อใหม่ก่อน
Shopee Shopee เอาเพชรหรือเอาบ่เพชร
เออใครสั่งใหม่ก่อน เอ้า
พอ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 
ก็เป็นไหมค่ะตำหุงไปใส่โคก
มึงสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยนโคกบ่มันหน่อยได้นี่ เปลี่ยนโคก บ่บ่ต้องมาทางหน้าหลายเด้อหน้าบ่ได้มีสีสัน เอาใหม่เอาใหม่ เผ็ดบ่เนาะสำนี่เหรอแต่ว่ามักพริกอันนี้เผ็ดเด้ พริกพันธุ์นี้นะคะพี่น้อง พันธุ์ใดวะตีอ่า พริกแก้วนอกเด้อ มันจะเผ็ดกว่าไอ้ พริกอุบลเผ็ดกว่าเผ็ดกว่า
ใส่เข้าไปไม่ต้องคุย
โอ้ย บางนาวนั่นมันอยู่ในตู้เย็นโดนได้บ่น้องเด้อ ดมก่อนเอาได้อยู่ฮะไม่เป็นไร มันอยู่ตู้เย็นได้สามสี่เดือนแล้วตั้งแต่ก่อนกลับพี่โลกกลับมาก็ยังอยู่ ไม่เป็นไร
อืมเสียงอะไร
มะกอกตามด้วยมะกอกนะคะมะกอกแต่ปีที่แล้วแล้ว ใส่ลงไป ส่วนอันนี้ หอยเจ๊ใจ
หอยเชอรี่ ภาคอื่นอาจจะไม่กินนะแต่ว่าบ้านเรากิน จังหวัดอื่นอาจจะไม่กินหลายๆจังหวัด
กิน กิน
หลายๆจังหวัดหอยเชอรี่ไม่กินแล้วก็อ่าจิ้งหรีดเขาไม่กินอย่าใส่หลาย
กินอยู่กินอยู่ เอาจังเอาจังไหนเอาจังไหน ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
พอแล้ว
อ่า
โอ้โห
เอาน้ำปลาแดกนะคะ
เคล็ดลับความอร่อย
น้ำปลาแดกที่ต้มมาเมื่อตะเกียตะเกีย
มา
หนึ่ง สองเพราะว่าถ้าไม่ต้ม
โอ้ยอันเฮียในกันแมงวันเด้อเอาโห โละโละโละ
บอกกรุณาดูที่ช้อนนะคะเพราะว่าช้อนนี่คือ น้ำตาลน้ำตาลใส่ด้วยใส่ด้วย ในน้ำปลาแดกกับต้มน้ำตาลใส่บ้างแล้วก็เลยสิบใส่หลายจ้า เยอะๆนะคะเยอะๆนะคะ โอ้ยเส้นบักฮุงนี่เนาะ
เนี่ยพลังนี่พลัง
มันหลายพวกมันจะกินบ่เบิดเนี่ย
เอาโลด เอาลงให้หมด โอ้โหพุงมันแพง โลละสี่ร้อยบาทใส่ไปเลย มาเจอยี่สิบบาทหน่วยหนึ่งใส่ให้หมด
อ่า มา เดี๋ยวเดี๋ยวขีดละสี่สิบบาทมันบ่บักฮุงนะ
ไม่รู้
อื้อหือ
เยอะเยอะเยอะ พอ เค็ม
อืมอุ้ยแซ่บแซ่บ เอาแซ่บแบบนี้ได้บ่ได้บ่เล่นนะเพราะว่าอะไรปลาแดกเราต้มเมื่อกี้ขาดส้มน้อยหนึ่ง
อืม
มะนาวก็เกือบเน่า เอามามาเปลี่ยนเปลี่ยนมาดามอ่ะคลุกเคล้าก่อนอ่ะซีมซีมซีม
ได้ได้ได้
ตอแหลเนาะ <laughs> ถ้าจับนะ ถ้าถ้าจับแล้วทำไมเอ่อสตอสแลมาก
เขาไม่เขาไม่ถนัดตำเขาถนัดผัด
ซาแหน่สุกกระใส่ปากก็ได้เนาะเออน่ะ
อืมพอละ
เป็นไหนพ่อบอกขาดสมบอก
ขาดเปรี้ยว
ขาดเปรี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามะนาวหน้ารถก่อน
ขาดเปรี้ยวนิดหน่อย อืม
เอามาแต่สวนเมื่อเช้า ไม่ต้องล้างหรอกเพราะว่าเอามาแต่สวนออย
พอแล้ว พอแล้วก็ต้องถ่ายคลิปดอก
ลายพอแห้ง เออน่ะ เอ้ข้าวปุ้นเด้บ่ใส่บ่
เอาเดี๋ยวค่อยกลับกินบ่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 ใส่
ใส่ใส่จักนิดหนึ่งมันจะออยนะ
บ่ บ่
เปิด หอยเล็กหอยน้อยหอยใหญ่สหอยกระจี้รี่มะกอก มะกอกอ่าเคล็ดลับนะคะ การที่จะเก็บมะกอกไว้ให้กินได้นานก็คือใส่ช่องฟิตไปเลย อันนี้คือมะกอกมันยังไม่ละลายดีเท่าไหร่เลย แต่ว่าเราอะ
พอ
เราตามแล้วเพราะเราหิวแล้ว เอาตีลงบัตรที่เนี่ย ปาดตัวดูสังเกตทรพีแม่ค้านะคะ อดีตแม่ค้าสากทอง ดังเมืองชื่อดังของเมือง พอลอค่ะนะค่ะนะ
บ่เปื่อยบ่ตีมันต้องต้มเปื่อยๆเลย
เปื่อย ต้มตั้ง เกือบชั่วโมงเลยยายบ่นว่าแก๊สหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอากระมังก่อนกระมังก่อน
บ่สะใจว่ะ
มันโบเพชรบ่
มักนาวบ้านใดบ่สม
มะนาวอยู่สวน
ไปปลูกใหม่
มะนาวไม่ได้ซื้อมันเป็นอย่างนี้แหละ
เอาพันธุ์มาใหม่ไม่เปรี้ยวเลย
เอามีด้วยใจมะมะนาวผสมมีไหน
มันไม่เปรี้ยวเลย
มีมีมะนาวไม่เปรี้ยวมากนะมี
อืม
จริงอย่าเถียงอย่าเถียง
อันนะ
อย่าเถียงไม่ค่ะ
นี่ น้ำมันน้อยไงมันก็เลยบ่เปรี้ยว
ไอ มีมีมีมะนาวผสมมีกับใจเจ้าเสื้อคอยเนี่ยคอยขายของมา
โอ้ยก็สรุปแล้วกับโบวิดเมียฝรั่ง
สุเค็มได้โซ เค็มนะ
เค็มเปรี้ยวไม่ว่า
ลูกน้องในใจ เสียงมันลง
พอ
อาตัก โบ
อืม ไป
รับประกันความอยนะคะ
มันจะมีสีเขียวของเปลือกมะนาวนะคะ